สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี
สังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิ
จับไว้1 2 3 จับ
หนึ่ง สอง สาม
มองมาทางนี้เป็นกล้อง ต่อไปคุณ
คุณยายเฉลียวค่ะ
ต่อไปคุณยายเฉลียว
คุณยายเฉลียวอันทรบุตรและครอบครัว1,000 บาท
โอ้ บุญกุศล
นี่เราของเมี่ยงนี่
ลูก
เดินเข้าไปด้านในขวามือเลยค่ะ นะออกประตูทางออกทางซ้ายมือเลยนะ เราจะเดินรอบหลวงปู่เพื่อความเป็นสิริมงคลหนึ่งรอบนะจ๊ะเพราะว่าเป็นวันหยุดนะหยุด3 วันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะเป็นวันที่ชดเชยวันที่5วันนี้ก็เป็นวันพ่อนะคุณลูกท่านใดที่มีคุณพ่อ
ที่ 5 ธันวาคม 2563 ซึ่งทางวัดไพรพัฒนา ได้ประกอบพิธีทำบุญ มีพระสงฆ์ เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล ซึ่งในวันพ่อแห่งชาตินี้ก็ ขอ อำนวยพรให้กับ คุณพ่อทั้งหลายจงมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียน เราก็ได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลาน เป็นต้นแบบที่ดีงาม เพื่อให้สังคมเราอยู่ร่มเย็นตลอดไป